สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม วันนี้อยู่กับผมช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งนะครับ พามาชม บรรยากาศที่อู่ป้าเหลานะครับ ก็ มีอะไรใหม่ๆ เข้ามาให้พี่ๆน้องๆได้ชมเรื่อยๆนะครับ นี่ ก็ วันนี้มี6ล้อนะครับ เข้ามา ยกเกียร์นะทุกคน เดี๋ยวจะพารีวิวให้ดูนะครับคันนี้เจ้าร็อกกี้นะครับร็อกกี้ ตาหวาน ตาหวานกระจกไฟฟ้านะครับคันนี้ นี่ ตัวแรงนะครับ ตัวแรงในตำนานนะครับผม โอ้ดูเครื่องว่ะ เครื่องเทอร์โบนะครับ วางโบมานะครับ เดิมๆไม่มีโบนะรุ่นนี้ เป็น 6BG 6BG 1 เป็นตัวธรรมดานะครับผมนะครับ ถ้าเป็นตัว เทอร์โบก็จะเป็นขีด2ขีด3ขีด4อะไรของเขาเนี่ยนะครับ แต่นี่เป็นตัวธรรมดานะครับผมนี่ ไม่ธรรมดาครับ สุดจัดครับพี่น้อง วางโบมานะครับ น่าจะเป็น HX นะตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เดินท่อเสียเลททั้งลำเลยนะครับ ล็อกกี้175หวานเจี๊ยบเลยครับ ก็ มายกเกียร์ครับวันนี้นะครับ เปลี่ยนเกียร์ เปลี่ยนคลัตช์นะครับนี่ อู้ ดูเทอร์โบฝั่งนี้อะ เจ๋วใช้ได้เฉยเลยวะ เทอร์โบเครื่อง 6BG เครื่องตัวนี้แรงนะครับแรงบอกเลยว่ากำลังแรงเลยเหลือๆนะครับ ถ้าคนใช้งานเป็นนี่ ใช้ลืมเลยนะครับ นี่ก็เปลี่ยนเกียร์ใส่ เกียร์ใหญ่นะครับ เกียร์ใหญ่ก็ ตัวนี้จะเป็น เกียร์อิสุ7เกียร์7 speed นะครับ7เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยนะครับผมนี่ตัวนี้ที่เด็ดเลย7เดินหน้า8เกียร์ถอยนะครับ เจ๋วไหมล่ะ FC ว่าดูอ่ะ นี่หัวหมู เปลี่ยนใหม่ครับ เป็นคลัตช์15นะครับผม ใส่คลัตช์15เลยนะครับ ก็ ปกติก็จะเป็นคลัตช์14นะรุ่นนี้นะแต่ว่าคันนี้ เปลี่ยนชุดหัวหมูซุ้มเครื่องซุ้มคลัตช์ใหม่ใส่15เป็น7เกียร์ใหญ่นะครับ7เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยนะครับกำลังยกเกียร์ขึ้นก็จะเดิน ระบบ safe เพลากงเพลากลางพวกนี้นะครับเกียร์ฟงเกียร์ฝากก็ ใช้เวลาพอสมควรอยู่นะครับนี่ ดู เครื่องวางโบมา หวานเจี๊ยบเลยครับ ไม่นานครับ อีกไม่นานเกินรอได้ชมแน่นอนครับ ใช้กากบัตร โอ้หวานเจี๊ยบเลยนี่ครับเจ้าของมันมาแล้วครับ ขายบ่ครับ ขายบ่
ขายไปปลูกผักบ่ครับ
ขายไปหาเก็บหงเก็บเห็ดเป็นตัวเฮา นี่ หวานเจี๊ยบครับ
ไปเล่าไอ้นี่ครับเล่าเถาแล้ว
ถ้อยเสียหลีดทั้งลำนะครับ แฝดสามครับ โอ้ ไม่ธรรมดาครับผมนี่เบิ่งว่าจับอยู่ดากแต่ว่าโยกหอดข้อบนครับเบิ่ง โอ้ ของแท้ครับ เหลือใส่เซฟเกียร์นะครับ เซฟเกียร์แล้วก็ ต่อยอย นะครับเดินระบบลม นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับเหลือเก็บงานนิดๆหน่อยๆครับ ที่เด็ดเลยคันนี้ 6BG เทอร์โบแม่ หวานเจี๊ยบ ตัวแรง สภาพก็ คันนี้ใช้มา โอ้หลายปีแล้วนะครับน่าจะ20 ปีได้ นะ17 ปีนะครับผมนี่ รถ10 กว่าปีครับ ก็ ถือว่ายังสภาพดีอยู่นะ ยังไม่มีอะไร ที่ ผุพังเท่าไหร่นะครับ ก็ยังถือว่าสภาพโอเคอยู่นี่พวกขากระจกก็ขาเดิมเลยนะครับ ขาเดิมจากนอกมาเลยครับ แสดงว่าคนขับยังไม่เคยเกาะหักนะครับ สภาพยังดีอยู่นะครับ วันนี้ก็ จะพากันไล่เก็บงานนะครับนี่ เดี๋ยวเราชมนะครับว่า7เกียร์ของเราจะใช้งานได้จริงไหมนะครับ บางคนก็ บอกว่าแค่6เกียร์ก็แรงแล้วนะครับแต่ว่า เราชอบเหนือครับ เหนือกว่าชาวบ้านเขานะครับใส่เป็นแบบใหญ่ๆเลยนะครับ จะได้จบๆเนาะทุกคน เอาแบบ คือเกียร์เดิมร็อกกี้เนาะปัญหาหลักก็คือชอบหลุดครับ เกียร์2เกียร์3เนี่ยชอบหลุดชอบเด้งชอบเด้าครับผมนะครับปัญหาเลยนะครับล็อกอิสุล็อกกี้เนาะก็ใครที่เคยใช้หลายๆคนก็จะเคยเจอนะทุกคน เคยใช้ก็จะรู้ว่าเป็นอาการมันเป็นแบบไหนนะครับ แต่ถ้าคนไม่เคยใช้ก็ไม่รู้อะนะ แต่ผมเคยใช้ผมรู้เลยนะครับทีนี้ก็ แก้ปัญหาโดยการใส่เกียร์ใหญ่นะครับใส่เป็น พวกเกียร์ ที่มันใหญ่กว่าเดิมนะครับมันก็จะทนหน่อยนะครับนะถ้าเราซื้อเกียร์เดิมมาใส่ เดี๋ยวใช้ไปไม่นานครับก็พังอีกนะครับ ก็ตัดปัญหาง่ายๆเลยใส่ตัวใหญ่จบเลยนะครับใช้ยาวๆนะครับวิ่งงาน จะได้เหลือตังค์นะครับไม่ใช่วิ่งงานไปซ่อมรถไปก็ไม่เหลือนะครับยิ่งอาชีพรถดำทุกวันนี้ ย่ำแย่ครับเศรษฐกิจย่ำแย่นะครับ บางทีมงานได้งานใหญ่ๆหรือพอมีงานก็ดีไปนะครับแต่ว่าส่วนมากเลยนะครับส่วนมากก็จะงานน้อยกันนะครับ เจ้าใหญ่ๆเขาก็มีงาน ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เขาสเปรย์ได้นะ แต่ว่าพวกเจ้าเล็กๆก็ ทูๆไถๆท่านสปอร์ตไปคือเก่านะครับ มัน คู่แข่งเยอะครับอาชีพ ทุกวันนี้ ทำอะไรก็ลำบากครับ คู่แข่งเยอะนะครับ ประมาณนี้ครับ เจ้าร็อกกี้ นี่หน้าอุปาเราก็ ตอนนี้รถ10ล้อยังไม่มีเข้านะครับเดี๋ยว จะเป็นวันศุกร์นะครับผมเป็นวันศุกร์เดี๋ยวจะมีเข้ามานะครับเป็นน่าจะเป็นแม่ลูกนะครับผมเป็นแม่ลูกหรือแล้วก็เดี่ยวด้วยนะก็ เดี๋ยวเราติดตามครับใครที่สนใจอยากซื้ออยากขาย นะครับก็เบอร์เดิมครับ 088 474 6382 นะครับ ย้ำนะครับ 088 474 6382 ติดต่อได้25ชั่วโมงนะครับ ใครที่ หารถไปใช้งาน นะครับหรือว่ามีรถเก่า อยากขายอยาก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือไม่มีเวลาทำแล้วนะครับ อยากปล่อยออกอย่างเงี้ยไม่มีเวลาดูแลเปลี่ยนอาชีพนะครับทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยครับก็โทรมาได้ครับโทรมาปรึกษาได้นะครับนี่เกียร์ตันก็มีขายครับโทรมา สอบถามผมได้นะครับมี เกียร์มีเฟืองท้ายมีอะไรหลายๆอย่างกิ๊กก๊อกๆนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะมากมาย นะครับ สนใจอะไรก็ลองโทรมาถามโทรมาคุยดูนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องลำลาทุกท่านไปก่อนนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ